พอเงินเฟอ้อแหละเขาค้องเคร่องใสแพงเนาะคนเล่าถึงขันตองเสี่ยงชีวิตเพื่อทีจากจะมาเหตุงานอยู่ทางฝั่งไทยนั่นเองเนาะทุกคนสบายดีจ้าสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่นลองเอฟซทุกคนทุก่านเด้อบอลจะเป็นเอฟซีทางฝั่งเล่าฝั่งไทยรอวาทางต่างประเทศเนาะมนอน้ก็มาพบมาบอกับแ,แพรวาเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะทุก่านมนอนีแพรว่าสีมาเล่านาะทุกคนเรื่อทีหน้าที่เป็นหน้าที่ตายเนาะของ แรงงานเหล่าทีขืนมาเหตุงานอยู่ไทยหรือว่าคนเหล่าทีได้เขามาอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคนคือลาสุดน่าจะเป็นวันจันทร์เนาะทุกคนที่ผ่านมานี่เองคือมีรถคนแรงงานเหล่าเนาะทีไปต่อวิสานั่นเองนะทุกคนแหลกเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็คือต้องข้อแสดงความเสียใจเนาะกับญยาิผูทีได้ครับ เหตุการณ์ทีบอดีแบบนี้เนาะทุกคนแต่ว่าได้หับบาดเจ็บซื้อเนาะ <S <S มีผู้สาหัสอยู่หนึ่งหลายนะทุกคนในานะที่พ่ว่ากับคนหนึ่งทีเขามาอยู่ในประเทศไทยเนาะ <S 1> <S 1> ขังแหละคือพ่ว่าก็เคยได้ไปอยู่ขังหนึ่งเหลืองทีไปต่อวิสานั่นเองเนาะทุกคนและจะเล่าประสบการณ์เหลืองไปต่อก็คือพ่ว่ากับโบวาสซิโถดค้นคับนะแต่เรื่องราวที่เพื่อนอันนี้คือเพื่อนแบบว่า ขับรถไว้ทุกคนแล้วมันต้องใส่กับระยะเวลาที่เขาต้องไปถึงอันนี้ก็คือเข้าใจเพื่อนเพราะว่าเพื่อนต้องตะเวนรับคนทัวร์ถูกคนแหงและพอไปและเกิดอาการรับไหนอย่างต่างๆนานาบอกเลยว่าขึ้นพูดบาดบ่อยมากอันนี้คือเหลืองาเาล่านอกแต่เป็นยังคนเล่าถึงต่องย่อมเสี่ยงขนาดนี้เพราะว่าอยู่บานเนาะคือถาชีมีคนสมนำหน่าวะสมแหลวทีอ่ะเป็นแบบหนักเนาะที่ได้รับพ้นแบบหนัน งานอยู่ฟังเล่าก็มีเยอะแยะบอยากเห็ดเสือกไปเห็ดยังอยู่ประเทศไทยพอไปแล้วก็เป็นแบบนี้ละอ่ะบัตเบร์ก็ยังพระทานในเห็ดถือตองตามกหมายแข่เห็ดพัดส,สปอร์ตแหลกอยากมาเห็ดงานอยากจะมาอ่ามาเที่ยวแลลวก็บม่ยอมกลับเหล่าไปต่ออยู่ทางอื่นนั่นเองอันนี้คือในความคิดของบางคนที่ประสง์บอดีแล้วเพ่ว่าก็อยากจะบอกว่าทามเน่เถาะเนาะคิดดีหรือ,อยังทีจะว่าคำนี้ เพราะว่าการที่เขามาอยู่หนี่หันเขาก็ต้องมีทางเลือกที่คิดว่ามันดีกว่าทามว่าเสี่ยงบ่ย่อมเสี่ยงดีกว่าห้องบัท่านได้ย่อมเสี่ยงเลยดีกว่าห้องโบหูเลยว่ะอยู่จุดเดิมอยู่บอลเก่าแต่บุหูว่าชีวิตจะดีขึ้นตอนใดอันนี้คือเรื่องจริงเนาะก็เลยตัดสินใจว่าย่อมเสี่ยงซะดีกว่าเพราะว่าคนห้า่ะชีวิตเกิดมามันต้องู้ันแต่เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าจะนั่งรองความตายอยู่บนเก่านะทุกคนโดยที่เ้าโบท่านได้คิดและก็ขนขวาย,ยัางเลยเพียะว่าคิดว่าโบตายก็เหมือนตายเนาะอันนี้คืออยากจะว่าเาหายเนาะว่าคนที่มันคิดว่าเออในทีเหตุการณ์ที่เจอคนเล่าที่แบบว่าหลดตู้เนาะที่คนให้งานเล่าไปต่อวิสาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเนาะและ้วเพมือนก็เป็นแบบหนีนะ คือทีคําถามมาเป็นยังคือต้องอยากไปอยู่ประเทศไทยแต่แท้ทั้งที่งานตัวเองกะมีนี่แหละพอไปแหละว่ะบทเนตุเหตุเอ็มโอยอย่างต่างๆนาน,นาเราทาเราทํเอ็มเอ็มโอยนะเราจะบริได้เดินทางไกลนะทุกคนแต่อย่าลืมนะว่าเอ็มโอยมันใช้เงินเยอะมากใช้เงินเยอะในที่นี้นะทุกคนการที่แบบว่าบางคนบางฐานเนาอาจจะมีแค่พาสปอร์ตแต่ว่าเหตุงานที่แบบว่าเออได้เพราะว่ายังน้อยมันก็นยังมี ยืนยันตัวต,วตวนมาทุกคนถึงจะพาส,สปอร์ตเฮตุงานบอไรแต่ก็ตามแต่เพื่อว่าเสือเถอะบางคนบางแห่งหรือว่าบางบ,อบอกก่อนกระตองมีเหตุบางนั่นแหละบทจุดใดกับจุดหนึ่งบอไรกันหน่อยเนาะแต่ในกรณีนี้คือเพื่อนบอไรคิดว่าจะบอเหตุเอ็มยูแต่ในระหว่างที่รอการเหตุเอ็มอยูอันนี้คือเพื่อว่าได้ยินขาวๆมาเด้อในระหว่างที่ห้ารอเหตุเอ็มยูนี่ขันตานี่คือหกสิบวันหรือเก้าสิบวัน และที่นี้นะทุกคนในระหว่างรอเขาก็ต้องเดบิไปไล่งานตัวพาสปอร์ตของเขาอะทุกเดือนทุกเดือนอันนี้แหละทุกคนเพื่อยังเพื่อกว่าจะเราจะเพื่อเขาจะได้แรงงานทีเป็นแรงงานถือต้องตามกฎหมายทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวก็คือ MOU แต่ถามว่านาที่นี่เป็นยังคือตรงเสียเส่ยงเสี่ยงเพราะว่าความเสี่ยงคือเขาเนียมเห็นอนาคตจริงๆเนียมเห็นอนาคต ในระวางที่เข่าเสียงเข่าก็ยังสามารถที่จะแอบ,บแอบ,บเนาะเอาใส่ข้ามาวแบบแบบซะแอบแอบเฮ็ดงานไปได้แต่ว่าเข่าก็ต้องกิดว่าเออเดียดเด๋ยวเข่าก็ได้เดี๋ยวเข่าก็ได้ท่นเองนะทุกคนมันมีความหวังอยู่แล้วแล้วเข่าก็เน,นี่ยเห็นแสงสาว่างข้องชีวิตอยู่แล้วแต่ถ้าเข่าเปรียบเทียบเนาะอันนี้คือเราสูงฟังนะเพราะว่าบริมีเจตนาที่จะหว่าวห้ยไปเลยนะบริมีเจตนาจริงแต่แค่เหว่าวให้ฟังในความเป็นจริงสิิงที่มันเกิดขึ้น อยู่ในบานของเฮาถ้าเปรียบเทียบแล้วนอท้าเฮาจะอยู่บานลาลาหรือว่าบางคนน่ะบบอยากจะขึ้นไปเฮ็ดงานอยู่ในตัวเมืองอะ่ะย่างเส่็นนะค่อนลวงหรือว่าไปขายของอยู่ในตัวเมืองจังหวัดเอยียงต่างๆบบอยากจะไปขายเครื่องขายของบบอยากจะไปเป็นแบบว่าอ่าหับงานแบบจ็อบเอียงต่างๆนะทุกคนเหลือที่จะลงเงินสักก่อนหนึ่ง ้วยการที่แบบว่ามีอยตาทั้งฟังไพ่ซื้อสารว่าเออมีงานได้มีงานบ้านได้มีงานรงงานงานร้านอาหารส่วนสีเออเงินเดือนทุนรันทุนทนี้เด้อมาบ่กะต้องจําเป็นยืมเงินอยาตีพี่น้องเพื่อต้องทําบัตรและในการทําบัตรก็คิดว่าเออมันจะขุมเฮ็ดงานเดือนเดียวเฮาก็ไหนเงินแล้วนั่นเองนะทุกคนก็ไดนเงินค่าบัตรละแต่ที่นี่เฮาก็ต้องยอมเสียเวลาหรือว่ายอมเสี่ยงชีวิตเหลืองการไปตอวัดในระยะเวลาสามเดือน หรือว่าขั้นต่ำสองเดือนนั่นเองทุกคนเพราะว่าแบบนี้ลหละเพราะว่าเขาเนมเห็นอนาคตแต่ถาเสียงเขาเห็นงานอยู่ทางฟังลาวเงินเดือนหลานสามถูกเดือนทูกเดือน,อนหลานสามหลานสามอ่ะจะบวกลบไปเลยจะเห็นงานหาเดือนเจ้าใดอ่ะหาหลานเลื่อฮกหลานกวนทุกคนฮกหลานกวัวฮกหลานหา แต่เจ้าเหตุงานอยู่ทางฝั่งไทยอีเดือนละเมินขันตำได้ละหาหลานเดือนเดียวนี่แหละทุกคนที่บันคิดว่าห้อยอมเสี่ยงเพราะว่าทุกความเสี่ยงอะ่ะมันตองได้พ้นหับทีมันตอบกลับมาว่ามันขุมบ่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าย,ยอมเสี่ยงและบางคนบางทันทีคอมเมนต์ว่าบานตัวเองประเทศตัวเองมีงานเหตุเสือกไปเหตุงานอย่างอยูอย่ทางฝั่งไทยคือไปแบบนี้แลละกระเสี่ยงเป็นเสียงตาย วัวทังสันทังสีนะทุกคนคอมเมนต์แบบนี้คืออยากจะให้คิดถึงวัวโอกเขาและวัวโอกเขาเพราะว่าทุกคนน่ะมีความทุกข์มีความเดือดร้อนบ่เหเือนกันบางขันนะอาจจะมีพาะที่เพื่อนตรงใส่ใจร้ายบบจักจะส่งให้่พให้แมสื่อหันสื่อหนีคล้องกินคล้องใส่อยู่ในครอบครัวเพื่อนสารภาษาเหตุงานเดือนละหลานกลัวทีไปเหตุงานธรรมดาท่ามแน่ว่าจะสกินยังก้าหองกับเสาคาเขากระสืก อันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าพ่อแม่ก็จําเป็นต้องไปกู้นียืมซีนเพื่อจะหายหลูกเฮดพาสปอร์ตึ้นมาทํางานอยู่ทางฝั่งไทยอย่างขั้นต่ํานะทุกคนเพราะว่าเสือว่าคนเล่าขันต่าหรือว่าคนเล่าส่วนร้ายเพิ่นเลือกที่จะเฮดพาสปอร์ตึ้นมาอันนี้ถ้าพ่อเฮาไล้มีงานที่เฮาคิดว่าอยู่ไปประมาณครึ่งเดือนหรือว่าสิบกว่าวันสองอาทิตย์สองสัปดาห์ และคิดว่าโอเคณจุดนี้ก็เริ่มเลยว่าตัดสินใจที่จะเฮ็ด MOU และหายนายจากเสียเงินออกหก่อนและค่อยผ่อนทีหลังทุกคนเสือบอกว่าเสียให้ก่อนและผ่อนทีหลังมีอยู่จริงทั้งทีบรรจัยเงินเฮานะเฮ็ด MOU เนี่ยสองหมื่นอัพแต่ปัรจัยซดเลยแต่เฮาผ่อนเพื่อนเดือนละพันสองพันคิดเบิ้ง พรด้วยการที่บมีดอกเบีย้ยทั้งใดทั้งสิน้นคุยถามจะแน่เถอจะเป็นยืมเงินอยู่ทั้งฟังเล่านะจะยืมเงินไดบ่ด้วยการที่บมีดอกเบีย้ยยืมเงินธนาคารนะ่ะเขาเอาดอกเบี้ยนั้นเจ้าจะเหตุไดบอ่อเฮ็ดบ่อได้แต่เป็นอย่งางไาจังคนไทยพันคือหายห้าใช่ทั้งตีหายห้าพอนเดือนละพันสองพันนี่นะทุกคนคือความจริงใจที่เขาเหมาะหายและมันคือแสงสว่างหรือว่าความอ่า เขาเอิญนวยังวะเขาเอิ่นว่าเฮาแนมเห็นอนาคตและแนมเห็นชีวิตที่เฮาต้องเหลือกว่าเฮาจะเหลือไปทางไหนนี่แหละเป็นเหตุผลที่หลายๆคนหลายๆถันถึงยอมเสี่ยงชีวิตที่จะไปต่อบาสถูกเดือนถูกเดือนเพราว่าบอกเลยนะโคตรลำบากเลย เพยว่าบอกเลยว่าโคตรลาบากทําไมถึงลําบากแพยว่าไม่เคยนั่งรถไปแรงต่อบัตรเลยเพยว่าไปครั้งนั้นโอ้โหชีวิตโคตรลาบากทุกคนลําบากมากเพราะว่าแพยว่าไม่เคยเลยมาอยู่ในประเทศไทยเพยว่าไม่เคยไปต่อบัตรเพยว่าไม่เคยไปต่อวีซ่านะทุกคนแพยว่าทําบัตรตอนแรกคือเพยว่าทําบัตรสีชมพูในช่วงที่นายกเปิดให้ทําบัตรสีชมพูครั้งแรกคือสิบกว่าปี ที่ผ่านมาและทีนี้ก็คือแพีววามาทํางานบ้านแพววาได้ทํางานเป็นแรงงาน MOU คือเป็นแรงงานนําเข้าแพววาเสียไป3ามหมนหกแต่โชคดีที่เจ้านายจ่ายให้นั่นเองนะคะทุกคนแล้วพอต่อมาแพววาก็ต้องทำทำเรื่อยๆคือมันหมด2ปีไปไป,ไปไปไปเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งอยู่ไปอยู่ไปแล้วก็จนเปลี่ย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 นมาแล้วก็จนย้ายพอย้ายไปแล้วทีนี้คือ เพวากลับบ้านแล้วทีน่ะมันไม่หมดใช่ไหมเราก็ต้องออกมาแล้วเจ้านายคนเก่าบอกว่าไม่เป็นไรหนู no, ไม่ต้องเปลี่ยนนายจ้างหรอกเดี๋ยวมันก็จะจบแล้วอยู่กับเจ้นี่แหละเดี๋ยวก็แบบว่าเอออยู่ใกล้กันนเป็นอะไรไม่เป็นไรถ้าเป็นอะไรมาก็คือเจจะรับผิดชอบเองคือความใจดีของเจ้านายนั้นมีอยู่จริงทุกคนและเพว่าในระหว่างที่บัตรทางานของเราจะหมดเราเตรียมเลยเตรียมแผนที่จะทําใหม่ต่อใหม่และเปลี่ยนนายจ้างทันที อันนั้นคือเป็นเหตุผลที่แพราวาไม่ได้ไปแต่คือครั้งล่าสุดแพรวาวไปเพราะว่าบัตรสีชมพูมันขาดนะทุกคนและทีนี้แพราวาเออไม่ใช่บัตรสีชมพูขาดคือมันเป็นบัตรที่พาส,สปอร์ตช่วงนั้นที่เขาไม่ได้ให้ไปต่อใช่ไหมทุกคนและทีเนี้มันขาดแล้วแพราวาก็เลยเสียค่าปรับและแพราวาก็เลยต้องไปปรับพอไปปรับแล้วก็เลยขึ้นมาแล้วก็ต้องไปรายง,งานตัวเพราะว่าเราในระหว่างที่เราต่อ บัตรชีชมพูอีกอันหนึ่งที่เพว่าใช้อยู่ตอนนี้แต่ที่เนี้ยเพยว่าไม่ไม่ได้ใช้บัตรชีชมพูแล้วเพว่าทําเป็น MOU เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเล่าความในใจที่ลหลายๆคนลหลายหาท่านคอมเมนต์ว่าคนเราทําไมต้องเสียงเป็นเสียงตายขนาดนี้ทั้งที่บ้านตัวเองก็มีงานทำนั่นเองนะคะโอเคเด้อสาวนอ้อยพี่นี้เพวว่าก็ต้อง ขอโทษขอให้ด้วยคำพผดคำจาอันใดที่บอ,อาถึกต่องบอสมควรนะคะทุกคนนะเรื่องเราทั้งเบิดกับเราประมาณนี้นอกจากพาดพาะกันได้ก็ต้องขอโทษขอภัยขอบคุณเอฟซีทั้งฟังเราฟังไทยรัาทั้งต่างประเทศด้อที่เข้ามาติดตามหบชมหบฟังนาะเอฟซีทุกคนทุก่านได้หบชมหบฟังแล้วมีความคิดเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายให้กำลังใจน้องแพรวอะไนเดอร์จ้ะไปได้สบายดีสวัสดีค่ะ